สวัสดีค่ะ เพื่อนๆธาตุไฟลัคนาธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ วันนี้เราจะมาทำหัวข้อแรนดอมให้กับคนธาตุไฟกันนะคะ ในหัวข้อถ้าหากคุณมีโอกาสได้เลือกใหม่อีกครั้ง ความรักครั้งถัดไปของคุณจะเป็นอย่างไร ดูเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์นะคะ ดูแบบไม่ต้องซีเรียสอะไรแล้วไม่ได้การันตีว่าเหตุการณ์เหล่านี้มันจะเกิดขึ้นจริงกับคุณหรือไม่นะคะ พลังงานอะไรดีๆก็น้อมรับไว้นะ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ ความรักดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณ ทุกๆคนที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้ค่ะ ต้องขอขอบคุณนะคะ เพื่อนๆทุกๆคนมากเลยนะ ที่ติดตามกันมาตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่ สำหรับการเปิดรับดูดวงส่วนตัว เอาเป็นว่าถ้าใครอยากดูดวงส่วนตัวลองทักมาดูนะคะ กวางอาจจะพอมีเวลาว่างบ้าง <laughs> ไม่ว่างบ้างนะคะ ที่จะ เอ่อมีคิวดูดวงให้กับเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวถ้ากวางตอบกลับนะคะ เพื่อนๆก็สามารถจองคิวดูดวงได้เลยนะคะ แต่ถ้ากวางไม่ได้ตอบกลับนะคะ นั่นแปลว่าช่วงนั้นกวางยังไม่ได้มีคิวว่างจอง กวางว่ากวางจะไม่รับดูดวงแล้ว เพราะว่ากวางยังไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ เอาเป็นว่าถ้ากวางมีเวลาจริงๆ เดี๋ยวกวางจะตอบข้อความกลับไป หาเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ กวางก็มีโปรแกรมดูดวงดีๆมาแนะนำเพื่อนๆด้วยนะคะ ชื่อโปรแกรมสินแสบาร์โค้ดชีวิต จะมีรหัสโค้ดให้เพื่อนๆได้ทดลองใช้งานฟรี สามสิบ วัน หากเพื่อนๆชอบสามารถเติมวันใช้งานเพื่อเป็นการสนับสนุนโปรแกรมดูดวงดีๆแบบนี้ได้ค่ะ สำหรับสินค้าสายมูนะคะ ตอนนี้กวางกำลังจะอัปเดตสินค้านะคะใน TikTok Shop แล้วก็ใน ไลน์ Shop แล้วก็จะมีอีกแพลตฟอร์มหนึ่งนะคะ คือ Shopee Shop นะคะ แพลตฟอร์ม TikTok แพลตฟอร์ม Shopee จะมีเก็บปลายทางนะคะ แต่ถ้าเป็น ใน ไลน์ Shop นะคะ กวางยังไม่ได้ทำเก็บปลายทางนะคะ เอาเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราเข้าสู่การพยากรณ์กันเลยนะคะ ไปดูกันสิว่าธาตุไฟหากว่าคุณมีโอกาสได้เลือกใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณจะเจอความรักแบบไหน โอเคค่ะ ชมรับฟังกันได้เลย สวัสดีค่ะ เพื่อนๆธาตุไฟลัคนาธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ หัวข้อ Random ถ้าหากคุณมีโอกาสได้เลือกอีกครั้งหนึ่ง คุณจะเจอความรักในรูปแบบไหนเป็นรักครั้งถัดไป เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะคะ ในหน้าไพ่นะคะ ก็อาจจะมีทั้ง เรื่องราวดีๆ แล้วก็อาจจะพูดถึงเรื่องราวในอดีตบ้างนะ อาจจะมีปัญหาอะไรเข้ามา เพื่อนๆใช้วิจารณญาณนะคะ ให้เพื่อนๆรับแต่พลังงานดีๆเท่านั้น พลังงานอะไรไม่ดีเราฟังไว้เป็นแนวทางก็พอนะคะ ฟังไว้ด้วยการตื่นรู้ด้วยสติด้วยปัญญานะคะเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าหากวันหนึ่งสมมุติสมมุตินะว่าเราไปเจอสถานการณ์อย่างที่ไพ่เล่าขึ้นมาเนี่ย เราจะได้มีสติแล้วก็รู้ตัวว่าเราจะอยู่กับสถานการณ์นั้นยังไง หรือเราจะปรับวิธีใช้ยังไงนะคะ เพื่อให้เราผ่านสถานการณ์ตรงนั้นไปได้นะคะ เอาเป็นว่าฟังเป็นนิทานเรื่องราวของใครก็ไม่รู้นะคะ สำหรับคนธาตุไฟนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มพยากรณ์กันเลยนะคะ สำหรับคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ชาวเมษคือผู้ที่เกิด สิบสาม เมษายนถึง สิบสี่ พฤษภาคม ชาวสิงห์คือผู้ที่เกิด สิบหก สิงหาคมถึง สิบหก กันยายน ชาวธนูคือผู้ที่เกิด สิบหก ธันวาคมถึง สิบสี่ มกราคมนะคะ ขออ่านเป็นสถานการณ์ปัจจุบันก่อนนะคะ ปัจจุบันนี้นะคะ ธาตุไฟถ้าหากว่าคุณโสด นั่นแปลว่าคุณโสด แบบมีทางเลือก มีโอกาสเข้ามาในเรื่องของความรักอยู่เสมอนะคะ แต่ว่าธาตุไฟคุณไม่กล้าตัดสินใจที่จะคบใครจริงๆจังๆ ถึงแม้ว่าตอนนี้เราจะมีโอกาสให้ไขว่คว้า ในความรักที่มันอยู่ตรงหน้าเรา แต่คุณก็ยังลังเล แล้วก็ไม่มีจุดโฟกัสในเรื่องของความรักอะไรเลยนะคะ อาจจะเป็นเพราะประสบการณ์เก่าๆที่คุณไปเจอความเจ็บปวด ไปเจอเรื่องอะไรที่มันแย่ๆในเรื่องของความรักมา คือความรู้สึกที่มัน แจ้งเตือนตรงนั้นน่ะ มันจะจี๊ดขึ้นมาในใจทุกครั้งเลยอะ ทุกครั้งที่คุณจะ เริ่มต้นความรักใหม่ๆ มันก็เลยทำให้คุณน่ะไม่ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง แล้วก็ไม่ไม่มั่นใจในฝั่งตรงข้ามด้วย ว่าเขาจะเป็น safe zone ที่ดีให้กับความสัมพันธ์ได้หรือเปล่านะคะ ธาตุไฟก็เลยเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่จะดูเหมือนวิ่งตามความรัก แต่ก็ไม่ได้เชิงวิ่งตามความรักนะ เออ มันเหมือนกับว่าในเรื่องของความรักทางเลือกอะ มันเข้ามาในชีวิตของคุณได้เสมอนะคะ คุณเพียงแค่วิเคราะห์ แล้วก็มองดูมันด้วยความโลเลอะ ด้วยความสงสัยว่าคนที่เข้ามาในชีวิตเราอะ จะเป็นคนสุดท้ายที่จะอยู่กับเราไปตลอดชีวิตเลยหรือเปล่า มันจะเป็นคำถามแต่คุณยังไม่ได้คำตอบอะไร ว่าใครคือคนที่ใช่สำหรับคุณจริงๆ จะบอกว่าถ้าคุณยังมีความสงสัยยังมีความค้างคาใจกับความสัมพันธ์ทางเลือกที่เข้ามาณเวลานี้นั่นแปลว่าทุกคนที่เข้ามาในชีวิตคุณตอนนี้อาจจะยังไม่ใช่จริงๆก็ได้ คนที่ใช่ คุณจะต้องตอบตัวเองได้ ความรู้สึกของคุณมันจะต้องรู้สึกขึ้นมาเองได้เลยว่าเขาคือคนที่ใช่ แต่ถ้าใคร ยังเป็นความรู้สึกโลเลลังเลในใจของคุณอยู่นั่นแปลว่าเขายังไม่ใช่สำหรับคุณก็ได้ค่ะ บางคนนะคะธาตุไฟนะ ถ้าคุณเจอปัญหาในเรื่องความรัก ตอนนี้คุณกำลังอยู่ในช่วงเวลาของการเยียวยา ใจของตัวเองอยู่ บางคนอาจจะเจอความสัมพันธ์ที่มันวนเวียน บางคนก็ยังไม่ได้หลุดพ้น จากความรักที่เจ็บปวด แต่บางคนนะหลุดพ้นออกมาแล้ว บางคนนะคะที่หลุดพ้นออกมาแล้วความรู้สึกเจ็บปวด มันก็ยังเป็นความรู้สึกแจ้งเตือนที่ทำให้คุณระมัดระวังตัวอยู่ตลอดเวลา และนั่นเป็นสาเหตุที่ทำไมนะคะธาตุไฟคุณถึงยังไม่กล้าที่จะเปิดโอกาสให้กับตัวเองในเรื่องของความรักสักทีนะคะ แต่ถ้าธาตุไฟบางคนนะคะ ตอนนี้ คุณยังอยู่ในสถานการณ์ความรักที่มันวนเวียน ความรักที่มันไปไปกลับๆ หรือบางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องรักสามเศร้ารักซ้อนด้วย มันเป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังเก็บประสบการณ์เนี่ย มันเป็นประสบการณ์ชีวิตของคุณช่วงเวลาหนึ่งที่คุณจะต้องมีเรื่องราว เรื่องราวที่มันพีคที่มันเจ็บปวด เอ่อหรืออยู่ในสถานการณ์ที่ครั้งหนึ่งในชีวิตเราจะต้องเคยอยู่กับเหตุการณ์ที่มันอ่อนแอ แต่สุดท้ายเดี๋ยวมันจะผ่านไปได้วันใดวันหนึ่งนะคะ แต่สำหรับบางคนที่ผ่านอดีตตรงนั้นมาแล้ว ตอนนี้คุณก็ยังจมกับมันอยู่นะ ถึงแม้คุณอาจจะแบบไม่ได้รู้สึกอะไรกับ คนในอดีตแล้ว แต่อดีตกำลังวิ่งไล่ตามคุณนะคะ แล้วอดีตปมฝังใจตรงนั้นน่ะ มันทำให้คุณน่ะ ไม่สามารถมองหาใครที่เป็นคำตอบที่ใช่สำหรับคุณจริงๆได้สักที เหมือนกับธาตุไฟคุณไม่ค่อยกล้าพิสูจน์ใครเลยอะ เหมือนคุณกลัวความคาดหวังของตัวเอง แล้วคุณก็ไม่อยากที่จะทำร้ายตัวเองให้ตัวเองรู้สึกผิดหวังอะไรในเรื่องของความรัก ฉะนั้นธาตุไฟก็เลยจะมีแต่เรื่องราวความรักเข้ามาแบบเป็นพล็อตเรื่องสั้นๆน่ะ เป็น love story สั้นๆ อาจจะเป็นในสถานะคนคุย หรืออาจจะเป็นคนที่เข้ามาเป็นลักษณะคนที่รู้ใจของคุณเฉยๆ แต่ถ้าจะโฟกัส ที่คุณรู้สึกว่าคนนี้คือคนที่ใช่แล้ว ตอนนี้กวางยังมองไม่เห็นนะคะ ว่าจะมีใครใช่ที่ตอบโจทย์คุณได้จริงๆนะคะ หนึ่งเหรียญมาบอกอะไรเอ่ย ขยายไพ่มาแล้วนะคะ ในตำแหน่งไพ่ความคิดนะคะ หนึ่งเหรียญนะคะ หมายถึงนิยามความรักของคนธาตุไฟที่คุณต้องการนะคะ ขยายออกมานะคะ ได้เป็นไพ่เด็กไม้เท้า ได้เป็นไพ่ห้ามไม้เท้า แล้วก็ได้เป็นไพ่ The Wheel of Fortune นะคะ กวางมีความรู้สึกว่าคุณไม่ได้ มีแพทเทิร์นอะไรในเรื่องของความสัมพันธ์มากเท่าไหร่นะคะ นั่นแปลว่าคุณอาจจะไม่ได้ fix เรื่องราวอะไรเอาไว้ เพราะว่ามันไม่ใช่ใจความหลักสำคัญแรกๆที่คุณจะเข้าไปโฟกัส หรือจะเข้าไปทุ่มเทความรู้สึกอะไรมากมายขนาดนั้นนะนะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสังคม หน้าที่การงานหรือว่าสังคมปาร์ตี้ชนแก้วก็ตามนะคะ นั่นแปลว่าคุณมีโอกาสได้เลือกเสมอในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ถึงแม้ว่าทางเลือกของคุณจะมีเข้ามาเยอะแยะมากมายเหลือเกินนะคะ แต่คุณก็ยังไม่ค้นพบเจอคนที่ใช่ตรงใจ ในความรู้สึกในแบบที่คุณต้องการสักทีอะค่ะ มันก็เหมือนกับเป็นได้เพียงแค่ทางเลือกอะนะที่เข้ามาเป็นเรื่องราวนึงในชีวิตที่คุณได้จดจำ บางคนคุณก็จำได้นะ <laughs> แต่บางคนคุณก็อาจจะจำไม่ได้เลยก็ได้นะคะว่าคุณเคยคุยกับใครบ้าง บางคนก็ เอ่อ เป็นคนคุยอยู่ดีๆก็กลายเป็นเพื่อนของคุณซะงั้น หรือกลายเป็นพี่เป็นน้อง หรือบางคนก็อาจจะกลายเป็นศัตรู <laughs> ของคุณไปเลยก็ได้ เพียงเพราะแค่คุณปฏิเสธความสัมพันธ์นั้นไปอะนะคะ เหมือนธาตุไฟก็ยังอิสระเรื่อยๆอะนะในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ยังเลือกไปเรื่อยๆอะนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีกฎกติกา อะไร ว่า เราจะต้องคบกับใครคนใดคนหนึ่งคนเดียวนะคะ ถ้าหากว่าเรากับเขายังไม่ได้เป็นอะไรกันนะนะ ความรักครั้งถัดไปที่ธาตุไฟจะเจอเดี๋ยวมาดูกัน ครั้งถัดไปที่จะเจอนะคะ ก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่มาเร็ว และอาจจะมีความสัมพันธ์เก่าๆกลับเข้ามาด้วย บางคนก็อาจจะยังวนเวียนอยู่ในความสัมพันธ์เก่าอยู่นะ สำหรับธาตุไฟบางท่านนะคะ พร้อมกับโอกาสทางเลือกใหม่ๆ ที่ก็มีเข้ามาด้วยเช่นกัน เป็นความสัมพันธ์ที่เข้ามาแล้วคุณยังไม่ได้ทันคิด ยังไม่ได้ทันพิสูจน์อะไรนะคะ อาจจะคุยกันได้สักพักหนึ่งถ้าคุณรู้สึกว่าคนนี้ไม่โอเค คุณก็ move on ทันทีอะ ในแบบที่คุณไม่จำเป็นจะต้องใช้เวลาอะไรในการตัดสินใจที่จะเดินออกมา ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่อะ ไม่ต้องทบทวนอะไรมาก ธาตุไฟว่าอย่างนั้นนะคะ แต่ความสัมพันธ์ครั้งถัดไปที่จะมา ทำไมกวางยังเห็นคน คนเดิมๆของคนธาตุไฟไปๆกลับๆอยู่อะ คนเดิมๆนี่มาเด่นนะ คนที่แบบไปๆกลับๆ คือคนนี้ชอบสกัดดาวรุ่งอะ เออ ชอบสกัด เอ่อ ทางเลือกที่คุณมี เหมือนเข้ามาทำให้คุณหวั่นไหวอยู่ตลอดเวลา บางทีคุณอาจจะมีคนคุยใหม่ไปแล้วนะคะ แล้วคนเดินเดิมอะชอบ ชอบกลับมาทำให้เราเกิดภาวะสับสน ทำให้เกิด ทำให้เราเกิดความรู้สึกที่เราโฟกัสที่ใครไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นคนที่กลับมาหรือจะเป็นคนใหม่ที่ ที่เข้ามาก็ตาม อืม ฉะนั้นน่ะเหมือนกับธาตุไฟก่อนที่คุณจะเปิดใจ น้อมรับความสัมพันธ์ใหม่ๆเข้ามาจริงๆอะ เหมือนคุณต้องเคลียร์ ต้องเคลียร์ความรู้สึกของตัวเองให้ได้ก่อนนะคะ ความรู้สึกที่มันสูญเสียนะคะ ความรู้สึก อ่า ความกลัวที่มันกลายเป็นความกลัว คุณอย่าเอาความกลัวมาตัดสินความสัมพันธ์ใหม่ๆในปัจจุบันนะ เพราะว่าคนละคนกัน เราต้องแยกให้ออกนะคะ แต่เท่าที่ดูอาจจะเป็นความสัมพันธ์เก่ากลับมาได้ หรือถ้าไม่ใช่ความสัมพันธ์เก่ากลับมา ก็จะเป็นความสัมพันธ์ใหม่ๆนั่นแหละ แต่คุณน่ะชอบเอาอดีตอะมาคิดแทน คนที่คุณคุยด้วยคบด้วยในปัจจุบันนี้มากกว่า อืม แล้ว ปมเก่าๆอ่ะ มันจะเป็นตัวถ่วง ตัวหน่วงคุณเอาไว้ ไม่ให้คุณน่ะกล้าเริ่มต้นใหม่กับใคร แล้วก็จะเป็นหลายๆครั้งที่คุณพลาดความสัมพันธ์ดีๆไป เพียงเพราะว่าคุณใช้เวลานานเกินไปจนเขาคนนั้นน่ะรอคุณไม่ได้อะ ไม่สามารถรอคุณในเวลาต่อไปได้นะคะ ที่จะ รอจนกว่าให้คุณให้คำ คำตอบกับเขาอะ เพราะคุณน่ะยังยึดติดอยู่กับอดีตอยู่ สำหรับธาตุไฟบางท่านบางคนน่ะนะคะ หนึ่งดาบ เนี่ย ในขณะที่คุณมีโอกาสมีทางเลือกเข้ามานะธาตุไฟ ธาตุไฟจ๋า เนี่ย เหมือนมี มีความไม่กล้า มีความรู้สึกอะไรบางอย่างที่คุณไม่ได้เคลียร์ ไม่ได้เคลียร์ก่อนที่คุณจะเริ่มต้นใหม่กับใครอะ ตรงเนี้ยเป็นตัวเหนี่ยวนำ เป็นตัวยึดติดนะคะ ที่ทำให้คุณเนี่ยพลาดโอกาสความรักดีๆไป ฉะนั้นน่ะ คุณต้องเคลียร์ แล้วก็ move on move on จากสิ่งที่ทำให้คุณเป็นทุกข์ให้ได้ เรื่องราวอะไรที่มันผ่านมาแล้วนะคะ กวางอยากให้คุณ เอ่อ ทิ้งมันไว้กับอดีต โอเค เราอาจจะลืมไม่ได้ แต่เราสามารถปล่อยวางได้นะคะ ทุกครั้งที่เรากลับไปคิดเรื่องราวประสบการณ์ในอดีตที่มันทำให้เราเจ็บปวดนะคะ เราสามารถไม่เจ็บปวดกับมันได้นะ ถ้าเราปล่อยวางได้ในที่สุด เราต้องคิดแบบนี้ค่ะ เราต้องอยู่กับปัจจุบันนะธาตุไฟ เราอย่าไปอยู่กับอดีต เพราะว่าอดีตคุณไปแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วไง เพราะมันเป็นสิ่งที่คุณเจอมาแล้ว คุณผ่านมาแล้ว คุณมองมันเป็นประสบการณ์ เป็นบททดสอบแล้ว ไม่ใช่คุณคนเดียวในโลกนี้ ที่คุณจะเจอความโศกเศร้าความเสียใจ คุณมีเพื่อนร่วมโลกตั้งหลายคนค่ะ ที่เขาเจอความโศกเศร้าเสียใจอาจจะมากกว่าคุณด้วยซ้ำ ทำไมเขาผ่านมาได้ ทำไมเขาถึงไม่ยึดติดกับอดีต แล้วทำไมวันนี้เพื่อนร่วมโลกอีกหลายหลายคนน่ะ ทำไมเขาถึงเจอความรักดีๆ แล้วทำไมธาตุไฟคุณจะเจอความรักที่ดีแบบนั้นไม่ได้ เพียงแค่ว่าคุณอย่ายึดติดกับอดีตที่มันผ่านไปแล้วอะค่ะ เท่านั้นเอง เรามาดูกันนะคะ รักอีกครั้งของคนธาตุไฟ รักอีกครั้ง รักดีๆ ที่จะเข้ามาในชีวิตธาตุไฟค่ะ มาดูสิ เก้าไม้เท้านะคะ The Sun เนี่ยคือกำแพงรายรอบ คนที่ตั้งกำแพงให้สูงขนาดนี้คือตัวคุณเอง คุณเอาความกลัวของคุณเป็นที่ตั้ง เอาความกลัวเป็นกำแพงนะคะ ทำให้ความสัมพันธ์ดีๆไม่สามารถเข้ามาในกำแพงของคุณได้ เพราะว่าคุณไม่เปิดโอกาสนะคะ อาจจะเปิดโอกาสแต่ไม่ได้เปิดใจนะคะ ที่จะมองออกมาข้างนอกในการเริ่มต้นใหม่อะว่าการเริ่มต้นใหม่ของเรา มันไม่ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องไปเจอพล็อตเรื่องราวซ้ำๆในอดีตที่คุณเคยเจอ แต่เพียงแค่ว่าคุณไม่กล้าที่จะเผชิญหน้า เดินออกมาจากความกลัวตรงนี้ต่างหากค่ะ The Sun เนี่ย ความรัก รักแท้เนื้อคู่นะคะ รอคุณอยู่ตรงนี้ เพียงแค่คุณต้องพังกำแพงของคุณออกมา กวางเชื่อว่าไม่มีใครสามารถพังกำแพงของคุณเข้าไปได้หรอกธาตุไฟ อืม เพราะว่าคุณจะติดอีโก้ ติดอีโก้ในรูปแบบที่เป็น pattern ของความกลัว คนที่จะสามารถออกมาจากอดีตได้ ไม่ใช่ใครค่ะ ที่จะทำให้คุณออกจากอดีตได้คือตัวคุณเองค่ะ ทุกอย่างต้องเริ่มจากตัวคุณก่อนนะธาตุไฟ แล้วคุณจะเจอความรักดีๆ คนที่เป็นเนื้อคู่ของคุณแน่นอนนะคะ เนี่ยพระแม่ให้พรแล้วนะ เก้าเหรียญนะคะ อาจจะมีใครรอคุณอยู่ปลายหน้านะ คุณอาจจะเจอ อาจจะเจอความรักที่ดีแล้วก็ได้ สำหรับธาตุไฟบางคนนะคะ อาจจะมีใครบางคนที่เขา เอ่อ รออยู่ในเวลาของคุณอยู่ หรือรอความชัดเจนจากคนธาตุไฟอยู่ แต่เวลาเขามีจำกัดนะธาตุไฟ ถ้าตอนนี้คุณคุยกับใครก็แล้วแต่ แล้วเขาคนนั้นนะคะ ยังรอความชัดเจนจากคุณ รักครั้งนี้อาจจะเป็นรักครั้งที่ใช่ แต่มันจะกลายเป็นความรักที่ไม่ใช่เพราะว่าคุณพลาดเองก็ได้ ฉะนั้นน่ะ อย่า เอาอดีตของตัวเองมาตัดสินความรักครั้งใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะไพ่บอกว่าความรักที่คุณจะเจอจะเป็นความรักในแบบมาตรฐานที่คุณปรารถนาเอาไว้เลยคุณตั้งโจทย์ไว้สิบข้อ ในมาตรฐานแบบไหนในความรักคุณจะได้แบบนั้นสิบข้อ สมความปรารถนาที่คุณอยากจะได้อยากจะมีเลยค่ะ แล้วกวางมองว่ามันจะเป็นความรักที่ดีที่สุดแล้ว เอ่อถึงขั้นแบบได้เป็นครอบครัวได้แต่งงานกันเลยนะ แต่คุณต้องกล้านะแต่คุณต้องกล้าออกมาเผชิญโลกคุณต้องออกมาจากความกลัวตรงนี้ให้ได้ก่อนนะคะฉะนั้นคุณถึงจะเห็นเนื้อคู่ของตัวเองถึงจะเห็นความรักของตัวเองเพราะว่าตอนนี้ธาตุไฟความกลัวนะคะมันกำลังบดบัง ทำให้คุณมองไม่เห็นความรักที่อยู่ตรงหน้าคุณ ฉะนั้น นะคะเลิกกลัวได้แล้วไม่ต้องไปยึดติดกับอดีตนะให้โฟกัสที่ปัจจุบันคนเราอ่ะก็จะบอกว่าเราควรมีความสุขกับปัจจุบันนะไม่ใช่ไปนึกถึงแต่อดีตนะคะเพราะว่าชีวิตเรามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับอดีตแล้วนะชีวิตเราวันนี้มันคือการเริ่มต้นใหม่แล้วมันมันคือการมองไปข้างหน้าแล้วว่าเราเลือกที่จะถอยหลังไปทุกข์หรือเราเลือกที่จะเดินหน้าเพื่อหาความสุขของตัวเองต่อไป คุณมีโอกาสได้เลือกใหม่อีกครั้งคุณจะเจอความรักที่ดี ขอบทสรุปค่ะ หนึ่งถ้วย เจ็ดดาบ บทสรุป สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ The Lover ความรักเนาะ บทสรุปของความรักเนี่ยค่ะของคนธาตุไฟ ต่อไปเนี้ยคุณจะเจอแต่คนดีๆเข้ามานะคะแต่เพียงแค่ว่าคุณต้องตัดความกลัวของคุณให้ได้คือธาตุไฟมันไม่มีอะไรที่จะมาหน่วงความรักของคุณได้นอกจากความกลัว เนี่ยรักแท้มีนะในชีวิตธาตุไฟมีรักแท้นะคุณจะเจอรักที่ซื่อสัตย์เจอเจอความรักที่ดีมันขึ้นอยู่กับว่าธาตุไฟอ่ะคุณจะยอมรับหรือเปล่า คุณจะเปิดโอกาสให้คนที่อยู่ตรงหน้าคุณเขาได้พิสูจน์หรือไม่นะคะ อืมฉะนั้นเราอย่าเพิ่งไปตัดสินว่าเขาใช่หรือไม่ใช่ถ้าหากว่าคุณยังไม่ได้พิสูจน์ตัวเขาอย่างจริงๆจังๆความกลัวมักจะทำให้ธาตุไฟไม่พิสูจน์อะไรเลยคือไม่ยอมรับใครเลย อืมอย่างนั้นแหละนะคะมันก็เลยทำให้อาจจะทำให้คุณน่ะไม่มีจุดในโฟกัสของความรักมันก็เลยทำให้คุณน่ะเจอแต่ความสัมพันธ์แบบไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแบบเนี้ยเจอแต่คนคุยเจอแต่คนอะไรก็ไม่รู้อะที่ที่เรารู้สึกไม่ตอบโจทย์ทั้งๆที่ตัวเราอาจจะยังไม่ได้ทันใช้เวลามากพอที่พิสูจน์เขาเลยก็ได้ค่ะ โอเคนะ อ่ะ จบมาดูราศีที่เกี่ยวข้องนะคะ มีชาวมิถุนเข้ามานะคะ ชาวมิถุนชาวมังกร ชาวธนู ชาวสิงห์นะคะ นอกนั้นจะเป็นราศีเป็นธาตุอะไรก็ได้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ เพื่อนๆทุกๆคนที่ติดตามกันมาตลอด เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ใน อี พี ถัดไป สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย